ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม FC25 และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up น้ำจิ้มไปก่อน 1,750 3% โอ้โหไอ้เหี้ย ตอนกูเปิด 7% กูยังไม่ได้เลย กูต้องมาหวังกับ 3% นี่เหี้ย ขอให้โชคดีครับน้องกอ จัดไปครับเลดี้กูขอสักตัวเหอะวะไอ้เหี้ย มาติเนสก็ได้จัดไป เฮ้ย เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย มาเลยว่ะ CM นอร์เวย์พรีเมียร์ลีกไม่ใช่ดิ เฮ้ย แต่นี่มัน TY สีทอง ไอ้ ใช่ปะวะ ใช่แหละ ไอ้เฮียโรเบโตคาร์ลอสไอ้เฮีย ไอ้จอนไอ้เฮีย มาว่ะ ไอ้เหี้ย มาว่ะไอ้เหี้ย มาว่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เปิดได้ง่ายครับสายปรี สาย สาย ไอ้เหี้ย มาว่ะไอ้เหี้ย คาร์ลอสไอ้เหี้ย โลแบกโตไอ้เหี้ย ละล้านหนึ่งกูได้แบ็กซ้ายใหม่แล้วบู ไอ้เหี้ย ไป อีกซองหนึ่งดิ เอาไปไหนแล้ววะ เหี้ยแพ็คดีๆแบบนี้ต้องเปิดอีกซองครับ เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย GK ฝรั่งเศสเมียกนานไอสัตว์ เมียกนานนี่ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยปาเลเดสเหรอ ไอ้เหี้ย ไอ้ ทำไมกูเครียดทำไมกูไม่ค่อยดีใจเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยได้ปาเลเดสไอ้เหี้ย เมียกนานไส้ในปาเลเดสไอ้เหี้ยเฮ้ยแพ็กเลทดีว่ะ1750ครับ ปาเลเดสเหรอเหี้ยมันจะไหวไหมวะ โอ้โห เหี้ยสไลด์ธงเอเรียลธงบล็อกธง มันจะ เหี้ย เหี้ยถ้าใช้ไม่ work ก็เดี๋ยวไปทำจีบาลีต่อครับมีโอกาสได้ไอคอน 21% เลยด้วยเพราะมันการันตี 1 ตัวครับกับฮอนนาลูลูเบิลกูว่ากูออกเมียกนานอีกอะ แพ็คใหญ่ครับ TY Icon and Honorable Mention การันตีแพ็ค จัดไป อันนี้ขาวอันนี้ Honorable ปะ CAM อังกฤษ Honorable ปะอันนี้ แมนยู ตูน ไส้ใน กวิน โคตรเหี้ยเลย เหี้ยแม่ตูนไส้ในกวินไอ้ โอ้ ไอ้สัตว์ ตูนไส้ในกวินนี้ โอ้โห เหี้ย 3,500 ทำไมมันขึ้นมาเป็น22อ๋อเรายังไม่ได้เปิดเลยนี่ใช่ไหม rate เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย 7% ทีว่าเราเยียไอคอน 4% กูขอหน่อยคือวะ กูขอเป็น1ใน 7% น้อยหน่อยครับผม Half Time 100 Player Pack จัดไป โอ้โห TY Honolulu อ่ะทรงนี้ RW อังกฤษน้องรีเจมปะวะ เฮ้ย เมียดไอ้เหี้ย เมียดไส้ในกวิน มันใส่กวินมาทำเหี้ยอะไรวะ แม่งกูได้แต่กวินเนี่ยสัตว์ ซ้ำกี่ตัวเนี่ยโอ้โหซ้ำ49ตัว กูจะเก็บยังไงหมดวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ย TY ไอ้เหี้ยสีเหลือง RW น้องรีเจม มีอยู่จริง เย้ เย้ อู้เย้ เย้ น้องรีเจมาแล้วว่ะ84คูณ2ครับ แพ็คกากากที่พวกมึงถมถุยครับ แพ็คที่มึงบอกว่าพี่เปิดแล้วจะหลับครับ มีอยู่จริง มีอยู่จริง ไอ้ พี่เปิดแล้วจะหลับไว้น้องรีเจม มีอยู่จริงครับมีอยู่จริงไอ้เหี้ย โอ้พี่เปิดแล้วแพ็คเปิดแพ็คแล้วจะหลับวะไอ้เหี้ย มีอยู่จริงไอ้เหี้ย ตัวละล้านกว่าๆปะ1.8 ล้านครับไอ้เหี้ยดอกรีเจมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แฮนเซ่นมาอีกตัวจานทำไงเหรอน้องรีเจมเล่นไหนได้บ้างวะเดี๋ยวสลับได้ครับไม่เป็นไรหรอก ยืนเคมศูนย์ก็ได้เฮีย เฮ้ยมาอีกแล้วอ่ะ81คูณ3 LM ญี่ปุ่นมินาชื่อเฮียอะไรวะ มิยามะไอ้เฮียก็ยังดีก็ยังดี แพ็คมันโง่เกินครับไอ้เฮียได้มิยามะเอ้ยมาว่ะ เอ้ยมาว่ะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่มาแพ็คนี้ถือว่าไอ้เหี้ยอัศจรรย์ครับ81คูณ3ไอ้เหี้ย มิยามะไอ้เหี้ย มิยามะไอ้เหี้ยนุ่งสั้นด้วยไอ้สัส ตรงนี้นึ่งสั้นด้วยครับ ไอ้เหี้ยมา81คูณ3ครับไอ้เหี้ย ตัว600,000นี้ เฮ้ยโอ้โหคอนดาลูลูโบไอ้เหี้ย LB เมเล่เหี้ยมันมีใครบ้างวะ ไอ้เหี้ย ใครวะน่ะ เมเล่ไส้ในพี่เมียกนานอีกแล้ว ไอ้เหี้ย โวยเอ้ย เมียกนานพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ย เมียกนาน ไอ้เหี้ย โวยเอ้ย ทั้งเกมแม่งมีอยู่ตัวเดียวเหรอวะ เมียกนานนี่มีโหมดครับเหรอ แต่ไม่เห็น objective เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยมาว่ะ85คูณ3เมียกนานแน่นอนทรงนี้ ไม่บอกไอ้เหี้ยใครวะแต่กูว่าก็เมียกนานอยู่ดีอะไส้ในครับ เมียกนานแน่นอนเห็นท่าเดินก็รู้เลยเหี้ย กูได้อยู่ตัวเดียวนั่นแหละไม่ใช่วะไอ้เหี้ยได้กวิน ไอ้สัส กวิน ค้างอีกแล้วว่ะเกม ดีครับน้องกอ โอ้โหฮอนดาลูรูเบิลอีกแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ยกูว่าเราพอเหอะเปิดแพ็คแค่เนี้ยครับ วันนี้ผมได้เมียกนาน5ตัวแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย กูว่าเราพอเหอะแพ็คกูไม่อยากเจอเมียกนานแล้วอะ ไอ้เหี้ย กู วันนี้กูได้ไป5รอบแล้วไอ้เหี้ยเต็มคลังไปหมดแล้วเมียกเนี่ย เมียกนาน ไอ้เหี้ย ผมว่าสีทองว่ะ Half Time 100 Player Pack ของน้องกอ 7% จัดไป มาว่ะดีดี ดีดี RM บราซิล ไส้ใน คาฟู เย่ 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 เย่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  ไอ้เหี้ยเอ้ย มีอยู่จริงว่ะ ไอ้เหี้ย มีอยู่จริงครับ ไอ้ มีอยู่จริงไอ้เหี้ย มีอยู่จริงครับไอ้เหี้ยบิ๊กซีโลตัสไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย บิ๊กซีโลตัส ไอ้เหี้ย2 ล้าน 2 ล้านกว่าครับไอ้เหี้ย มีอยู่จริงครับ ไอ้เหี้ย อีกซองหนึ่งครับ กูไม่ปิดแล้ว <laughs> เมื่อย ตัวกลางก่อนครับ โอ้โห โอ้โห ตะรูเดิมเลย โอ้โห โอ้โห เฮ้ยดีดีโอ้โหคันนาวาโลปวดหัว กองหลังที่ตามหา คันนาวาโรปวดหัว ไอ้เหี้ยทำไมอยากได้ตัวนี้ ตัวจิ๋วเกินไอ้เหี้ย คันนาวาโรปวดหัว ไอ้เหี้ย ปวดหัว acrobatic intercept ไอ้เหี้ย มึงจะชนใครเขาได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย composure 86ด้วยเหรอวะ คันนาวาโรปวดหัว ไอ้เหี้ยแต่ก็ต้องลองเล่นดูแหละครับ แล้วมันจะสู้เบเหม่อได้ยังไงวะไอ้เหี้ย คันนาวาโรปวดหัวไอ้เหี้ยครับมีกี่สวัสดีครับ อินฟอร์มยังไม่ได้เลยวะ เฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมา GK Burger ไอ้เหี้ย เบอร์เกอร์อร่อยเลย ไอ้เหี้ยอร่อยเลย ทรงนี้อร่อยเลยเหี้ยเบอร์เกอร์ ไอ้เหี้ย อิ่มเลยเหี้ยเบอร์เกอร์ไอ้สัตว์ โอ้ย ไอ้เหี้ย เบอร์เกอร์ไอ้เหี้ย100,000ก็ขายไม่ออกไอ้สัตว์ โอ้ย เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยฮอนนาลูดูโบเมียกนานแน่นอน เป็นไง กูบอกแล้ว ไอ้เหี้ย เมียกนาน เมียกนานพ่อมึงอ่ะ เขาชื่อเมยอง ชื่อนักบอลยังเรียกไม่ถูก เสลอทำเกมบอลช่องควายควายไอ้เหี้ย จัดไป ไม่เอาเมียกนานกับกวินแล้วนะไอ้เฮีย จัดไป โอ้โห DM เนเธอร์แลนด์ ใครวะ ถิวกับ เมียกนาน กูว่ากูพอแล้วอะกับแพ็คนี้เฮียมันรีมาอีกรอบผมก็จะไม่เปิดแล้วครับ แพ็คนี้ผมเปิดให้เมียกนานทุก เมียกนาน อีกแล้วเหรอวะ กูไม่ไหวแล้ววะ ไอ้เหี้ย กูได้มันบ่อยจังเลยวะ ไอ้เหี้ย เมียกนาน ไอ้เหี้ย มาครับ Global Limit 89 บวกแพ็คนี้ไม่เคยเปิดเลยเพราะตื่นไม่ทันครับนะมา3ชั่วโมง4ชั่วโมงนะครับ มาโลด Team of the Year 6% เหลือ 10,000 point จากวินเจ็ตนะครับผมนะก็ต้องจัดกันหน่อยได้สัก5แพ็คครับผม 6% เหรอไอคอน 4% เอาหน่อยเว้ยแพ็คแรกครับ จัดปุยน้ำเงิน น้ำเงิน โอ้โห กูว่าทองล้วนหมดเลยว่ะ5ซองไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วซ้ำกระจายไอสัตว์ซ้ำทุกดอกแต่ว่าไอ้เหี้ยโฟลเดอร์แม่ง high rate ทั้งนั้นเลยครับพร้อมทำไอจอนนี้ ไปครับ ซองที่2เอาหน่อย เอาหน่อยโอ้โห โอ้ไอ้เหี้ยซ้ำทุกดอกเลยว่ะ ไอ้เหี้ย แป๊บๆจะเต็มอีกแล้วครับไอ้เหี้ยทานเฟอร์ลิส ซองที่3ว่าทองล้วนหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย เอ้ยมาเอ้ยทีวายหูดีๆเหอะตัวหญิงเหี้ย RB เยอรมัน ไม่ใช่ กวินใครกวินเหรอ กวินไส้ใน ไส้ใน ปูเตย เย้ปูเตยานไอ้เหี้ยมีอยู่จริง ไอ้เหี้ยปูเตยานมีอยู่จริงครับ ไอ้เหี้ยมีอยู่จริงว้าวไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีไอ้เหี้ย พี่ปรูไอ้เหี้ย6 ล้านครับพรีปูไอ้เหี้ย พรีปุยโอ้ยเหี้ย ของดีก็ถิงดองครับโอเคเก็บไป โอ้โห ไอ้ transfer list กูจะเต็มอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่ใช่ transfer list NBC Storage มาได้อีก2ซองครับ โอ้ผมว่าร่ำรวยเงินทองว่ะเฮียขออีกตัวไปไอ้เหี้ย6%ไป อีกตัวไปไอ้เหี้ย จัดไปครับ ไป อีกตัวไป ช่ำๆไป โอ้โห Team of the Week ไอ้เหี้ย Team of the Week ไอ้เหี้ยมารงมาเรส โอเคได้อีกซองหนึ่งซองสุดท้ายพอดีครับ NBC Storage เต็มครับ โอเคก่อนจากกันฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝาก subscribe ให้ช่องกอราอิอิด้วยนะจ๊ะ จัดไป เอ้ยโอ้โหฮอนนาลูลูเบิลแต่ไอ้เหี้ยเอ้ยฮอนนาลูลูเบิลครับ ไม่ค่อยมีตัวดีเท่าไหร่ ทรงก็ไม่ใช่เมสซี่ด้วยครับอ๋อนี่โอเดกาดว่าที่เดินมา กูว่าเมียกนาน <laughs> ทรงนี้กูว่าเมียกกวินไอ้เหี้ยแม่งมีอยู่2ตัวทั้งเกมแต่ผม happy แล้วครับ happy มากๆไอ้เหี้ย <laughs> happy สุดๆไอ้เหี้ยโอเคโอเค โอเคเรียบร้อย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า